เราจะมาเปรียบเทียบท่อสองใบนี้นะครับ จะสตาร์ทให้ดู สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเสียงท่อนะครับความแตกต่างระหว่างท่อ Akrapovic นะครับใน ระหว่างสองใบนี้นะครับนี่ เป็นคอสวมสองนิ้วเหมือนกันนะครับเท่ากันเลยคอสวมสองนิ้วเท่ากันเลยนี่นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นอาคาสองรูนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นอาคาปลายดาบนะครับ ความยาวยาวปลายดาบนี่ยาวกว่าประมาณหนึ่งนิ้วนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบห้าแล้วครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ให้กะดูคร่าวๆประมาณสิบห้าตัวนี้ประมาณสิบหกนะครับหรือสิบเจ็ดนี่แหละเอาเป็นว่าห่างกันหนึ่งนิ้วก็แล้วกันนะครับในขนาดไส้ของมันนะครับ วัดจาก ระยะไส้เนี่ย วัดจากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นปลายไม่มีไส้นะครับไส้ไส้ใยแก้วจะมีแค่นี้นะครับในระหว่างที่ในระหว่างที่ยิงรีเบ็ดไว้นะครับ ใกล้เคียงกันมากนะครับนี่ห่างต่างกันแค่หนึ่งนิ้วเองแล้วก็ ความโตตัวปลายดาบจะโตกว่านะครับมาดูฝั่งรูออกนะครับที่มันแตกต่างกันเห็นไหม ตัวปลายดาบเนี่ยจะมีรูออกที่ใหญ่กว่านะครับจะมีรูออกที่ใหญ่กว่า กว้างกว่าเห็นไหมส่วนอาคาสองรูจะเป็นรูออกที่เล็กนะครับแล้วก็ตรงนี้ ตอกอัดอ่า จุกไว้นะครับจุกอุดไว้เพื่อไม่ให้เสียงมันดังฟิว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 นะครับถ้าถ้าเราไม่อุดเนี่ยเสียงเวลาเราผ่อนมันจะดังฟิวฟิวฟิวเพราะว่ามันจะมีคานตรงกลางตรงนี้คอยอ่ากันเสียงนะครับคอยกันลมมันจะดังฟิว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 เหมือนเอาเหรียญน่ะยัดท่อสมัยก่อนนะครับเสียงอะไรประมาณนั้นนี่ก็เป็นท่อปลายยาวทั้งคู่นะครับตัวนี้ Akrapovic ปลายดาบนะครับซึ่งเคยวัดเสียงมาแล้วนะครับได้เก้าสิบสี่เดซิเบลนะครับเก้าสิบสามไปปลายตีเป็นเก้าสิบสี่เลยแล้วกันนะครับวัดที่ สี่พัน รอบนะครับในคลิปเก่าที่ไปวัดที่ ทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ มาดูคันนี้นะฮะ
สี่พันรอบต้องไม่เกินเก้าสิบห้าเดซิเบลนะครับพี่
ได้ครับ
ลองดูครับพี่ สี่พันรอบค้างไว้นะครับ สามสิบห้าจุดหกครับ
เท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ้ยเก้าสิบห้าจุดหกครับ
ได้ไหมพี่
เอ้ยเก้าสิบสามจุดหก
อ๋อได้อยู่ ถ้าใครยังไม่ดูก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปเสียงอาคาปลายดาบไว้ให้นะครับด้านใต้คลิปนี้นะครับถ้าใครดูแล้วก็จะจำได้นะครับว่าท่อใบนี้ผ่านด่านนะครับสามารถขี่เข้าด่านตรวจได้โดยผ่านกฎหมายนะครับที่ เก้าสิบสี่ เดซิเบลนะครับวันนี้ หลักๆเลยเราจะมาเปรียบเทียบท่อสองใบนี้นะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้อาคารูเดียวไอ้สองรูเนี่ย มันจะเสียงเบาหรือแรงกว่าตัวนี้นะครับว่าตัวนี้จะผ่านด่านได้หรือเปล่าหรือฟังซุ้มเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูทีละทีละท่อกันเลยอ่ะมาดูดูก่อนตอนนี้เราถอดท่อออกมานะครับ เราถอดท่อออกมา นี่ ท่อเป็นท่อสองนิ้วนะครับสวมสองนิ้วผมก็จะสวมเข้าไปเลย ผมก็จะสวมเข้าไปเลย นี่ ตอนแรก เราก็สวมเข้าไป ตัวนี้ปลายดาบนะครับ โอเคมาฟังเสียง ปลายดาบเดี๋ยวผมดูไว้ก่อน มาดูใกล้ๆนะฮะ นี่ ดูใกล้ เทปปลายดาบไปก่อนเลย นี่ โอ้โห เสียงมันไม่ได้ใส่ไป อ่า เป็นอาคาสองรูนะครับแต่ว่าอุดจุกเหลือรูเดียว เปรียบเทียบให้ดูสองท่อนะครับระหว่างปลายดาบกับอาคาสองรูนะครับซึ่งอุดรูไปหนึ่งรูนะครับเพื่อไม่ให้ตอนผ่อนเนี่ยมันจะไม่ดังฟิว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 เหมือนเรายัดเหรียญใส่ท่อนะฮะ ตัวเนี้ยจากที่ฟังเสียงคร่าวๆนะครับฟังด้วยหูนะครับเปรียบเทียบด้วยหูเราแล้วกันตัวเนี้ยจะออกเสียงที่เบากว่านะฮะเบากว่า เบากว่าแล้วก็ เสียงจะแหลมกว่านะส่วนตัวปลายดาบเนี่ย จะมีซุ้มเสียงที่ทุ้มอ่าทุ้มกว่าแต่จะเสียงดังกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนเลยว่าตัวเนี้ย ผ่านด่าน เก้าสิบสี่ เดซิเบลนะครับที่ สี่พัน รอบนะครับ ตัวนี้ผ่านแน่นอนนะครับเพราะเสียงเบากว่ามากเลยนะฮะเสียงจะเบากว่ามากเลย ด้วยคอท่อ อ่าด้วยไส้ใยแก้วข้างในเนี่ยที่มีขนาดเล็กกว่านะครับแล้วก็รูออกเล็กอันนี้อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญก็คือรูออกมันเล็กนะครับรูออกเล็กมากประมาณ รูออกประมาณหนึ่งนิ้วนิ้วนิดๆกะนะครับกะประมาณนิ้วกว่าๆนะครับไม่ถึงสองนิ้วหรอกเสียงมันจะเบากว่านะครับตัวนี้ แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ฟังนะครับว่าสไตล์ท่อสองใบนะครับอาคาเหมือนกัน ใครแล้วแต่ใครจะชอบว่าทรงไหนหรือว่าเสียงแบบไหนนะครับเลือกซื้อได้เลยตัวนี้น่าจะผ่านด่านนะครับตัวนี้ ท่อ slip-on ใบนี้ slip-on ตัวเนี้ย ไม่มี จุกลดเสียงนะครับแล้วก็ตัวนี้เดินท่อโดยที่ตัด cat ออกไปแล้วนะครับตัด cat ออกไปแล้ว อ่าต่อท่อกลวงออกมานะครับไม่มีไส้สูตรใดๆนะครับแต่เป็น slip-on สองนิ้ว ใส่มานะครับโอเค นี่ เกือบร้อน โอเคนะครับเพื่อนก็ อย่างที่เห็นนะครับเป็น ดูจากรูด้านในเนี่ย ขนาดใยแก้วก็ใกล้เคียงกันดีนี่ โอ้ขนาดขนาดรูใยแก้วด้านในเท่ากันเลยนะครับ รูใยแก้วด้านในสองนิ้วเท่ากันนะครับ แต่ความยาวตัวนี้จะยาวกว่าหนึ่งนิ้วตัวนี้สั้นกว่าหนึ่งนิ้วนะครับฝากด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เฮ้ยผิดทางผิดทาง